สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอชุด HSK 1 นะครับวันนี้ก็เป็นคลิปที่สองแล้วนะครับจากทั้งหมดสามสิบคลิปนะครับก็ภาษาจีนนะครับใน HSK ระดับหนึ่งเนี่ยนะครับจะมีคำศัพท์ทั้งหมดที่เราต้องรู้ทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบคำนะครับ เราซื้อก็จะเอาคำศัพท์มาใส่ทีละคลิปแต่ละคลิปแต่ละคลิปเนี่ย คลิปละห้าคำนะครับก็เมื่อครบทั้งหมดสามสิบคลิปก็จะมีคำศัพท์ทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบคำนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้หรือใครยังไม่เข้าใจนะครับว่า HSK คืออะไรเกี่ยวอะไรกับภาษาจีนนะครับเราไปดูกันเลยนะครับ HSK นะครับมาจากภาษาจีนนะครับคำว่าฮั่นหยู水平考试นะครับฮั่นหยูนะครับแปลเป็นไทยก็คือภาษาจีนครับ水平แปลว่าระดับแล้วก็考试แปลว่าการสอบนะครับ ฮั่นหยู水平考试ก็คือการสอบวัดระดับมาตรฐานภาษาจีนหรือที่เราเรียกยัน เอ้ยลิ้นพันหรือที่เราเรียกสั้นๆว่า HSK นั่นเองนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปวิดีโอที่สองเนาะเราไปดูคำศัพท์กันเลยดีกว่านะครับ คำแรกคือคำว่า 他他他แปลว่าเขานะครับ คำที่สอง ปู้ ปู้ ปู้แปลว่าไม่นะครับ ก็ปู้นะครับคำว่าปู้เนี่ยบางทีก็จะอ่านว่าปูก็ได้นะครับสังเกตตรงนี้นะครับถ้าเกิดใครรู้ตัวพินอินเนาะถ้าคำว่าปู้เฉพาะปู้ที่แปลว่าไม่ตรงนี้นะครับเฉพาะปู้ตัวนี้เท่านั้นนะ ถ้าปู้เนี่ยถ้าเกิดไปเขียนไปเจอเสียงสระเสียงคำศัพท์เนี่ยที่เป็นเสียงปู้ซ้อนกันนะครับเวลาอ่านให้อ่านเปลี่ยนปู้เป็นปูโอเคเนาะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างในคลิปนะครับ คำต่อมา谁谁谁แปลว่าใครนะครับคำต่อมา มะ มะไม่ใช่มะนะครับมะ มาเป็นประโยคเชิงคำถามครับก็คือไหมใช่ไหมหรือเหรอวิธีการจำมาก็จำง่ายๆครับจำว่ามะไปเที่ยวกันมะหิวข้าวแล้วใช่มะแบบนี้จำแบบนี้ก็ได้นะครับ ถัดมา ป้าปะ ป้าปะป้าปะแปลว่าคุณพ่อโอเคเดี๋ยวเราไปดูรูปประโยคกันเลยดีกว่า ก็จากรูปประโยคที่เห็นนะครับตัวสีดำจะเป็นคำศัพท์ที่เราเรียนกันใหม่นะครับส่วนสีน้ำเงินอันนี้จะเป็นคำศัพท์ที่เราเรียนไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับอันนี้ก็คลิปที่สองแล้วเนาะวันที่สองทับสามสิบ ไอ้ตรงนี้คำศัพท์พวกนี้ก็จะเป็นคำศัพท์ที่เรียนไปในคลิปแรกนะครับ อ่ะโอเคเรามาอ่านทีละคำกันเลยดีกว่า你是老师吗你是老师吗你แปลว่า คุณหรือเธอนะครับ是เป็นคือใช่นะครับ 老师คุณครู吗ไหมใช่ไหมหรือเหรอ你是老师吗คุณคือคุณครูใช่ไหมนะครับ我เห็นไหมดูนะครับ อันนี้เดี๋ยวนอกเรื่องแป๊บนึงนะ อันนี้ปู้นะครับ เห็นไหมปู้ ปู้เสียงวรรณยุกต์แบบนี้ใช่ไหมครับ เสียงวรรณยุกต์แบบนี้ ปู้นะครับ ตัวนี้ชื่อใช่ไหมครับชื่อชื่อเห็นไหมครับ มันเสียงเดียวกันเห็นปะเห็นไหมถ้าสมมุติเจอแบบนี้นะครับ ถ้าปู้เฉพาะปู้ที่เป็นแปลว่าไม่ปู้ตัวนี้นะ ถ้าเจอแบบนี้นะครับ เจอเสียงเดียวกันแบบนี้ ให้เปลี่ยนปู้เป็นปูครับ ให้เปลี่ยนเป็นไม้จัตวาแบบนี้นะครับ โอเคเนาะอ่าเพราะฉะนั้นตัวนี้ที่อ่านไม่ใช่อ่านว่าวอปู้ซื่อเหล่าซื้ออ่านว่าวอให้อ่านว่าวอปูซื่อเหล่าซื่อ我不是老师我ก็ผมฉันปูไม่是เป็นคือใช่老师คุณครู我不是老师ฉันไม่ใช่คุณครูนั่นเองนะครับถัดมา他是学生吗？他是学生吗？他是学生吗？他แปลว่าเขา是เป็นคือใช่เนาะ学生นักเรียน吗ใช่ไหมหรือเหรอนะครับ他是学生吗เขาคือนักเรียนใช่ไหมเขาคือนักเรียนใช่ไหมถ้าปู้ซื่อเห็นไหมครับเสียงเดียวกันถ้าให้อ่านเป็นปูถ้าปูซื่อ学生ถ้าเขาปูไม่ซื่อใช่学生นักเรียนถ้าปูซื่อ学生เขาไม่ใช่นักเรียนนะครับ他是谁他是谁เขาเป็นใครเขาคือใครนะครับ他是爸爸他是爸爸เขาคือคุณพ่อนะครับเขาคือพ่อนั่นเองเนาะอ่ะสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเขียนอันนี้อักษรทานะครับขั้นแรกทำขีดนี้ครับขีดที่หนึ่งแล้วก็ขีดที่สองขีดที่สามนะครับขีดที่สี่แล้วก็ขีดที่ห้าครับผมอันนี้อ่านว่าทาโอ้ยโอ้ยเบี้ยวเบี้ยวเอาไหมทานะครับทาแปลว่าเขานะครับทาแปลว่าเขา ถัดมาตัวนี้ครับ ปู้ ขีดที่หนึ่งเอาใหม่เอาใหม่ ขีดที่หนึ่งขีดที่สอง ขีดที่สามแล้วก็ขีดที่สี่นะครับ ปู้นะครับ เฉพาะปู้ตัวนี้นะถ้าเกิดไปเจอคำอ่านที่เป็นเสียง เสียงเดียวกันเสียงที่สี่นะครับให้เปลี่ยนตัวนี้เป็นปูโอเคนะ เดี๋ยวลองฝึกใช้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะเข้าใจเองนะครับเดี๋ยวเราซื้อก็จะคอยอธิบาย เขาเรียกไงอธิบายแทรกไปเรื่อยๆเนาะ จะได้ค่อยๆซึมซับนะครับ ถัดมาคำถัดมาอันนี้จะเขียนยากนิดนึงนะครับ ขีดที่หนึ่งครับ ขีดที่สองปึ๊กลง อ่ะขีดที่สอง เดี๋ยวเราซื้อเขียนใหม่เนาะมันไม่ตรง ขีดที่สอง อ่ะ ขีดที่สาม ขีดที่สี่มันเบี้ยวเบี้ยวอ่ะ ขีดที่สี่ ขีดที่ห้า ขีดที่หก เจ็ด แปด เก้าแล้วก็สิบนะครับคำนี้อ่านว่าเฉ โอ้ <laughs> เฉ เฉแปลว่าใครนะครับเฉแปลว่าใคร ถัดมา มะนะครับทำรูปสี่เหลี่ยมให้ก่อนครับขีดที่หนึ่งสองสามวิธีการเขียนสี่เหลี่ยมในภาษาจีนเขียนแบบนี้เลยนะ standard นะครับ ปึ๊กต่อมาขีดที่เท่าไหร่สี่ ขีดที่ห้า แล้วก็ขีดที่หกนะครับ มะ เป็นประโยคเชิงคำถามเนาะ ไหมใช่ไหมหรือเหรอหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ปิดท้าย ป้าปะ ป้าปะนะครับหนึ่ง สอง สาม เอ่อ สี่ มันเบี้ยวเบี้ยวฮะใช้คอมเขียนเนี่ย สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็แปดนะครับป้าปะนะครับ ป้านะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ป้าปะนะครับแปลว่าคุณพ่อโอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอชุด HSK ระดับที่หนึ่งนะครับวันนี้ก็คลิปที่สองขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับใจเจียนครับใจเจียนใจเจียน